วันนี้ผมพีนะวันนี้เรามาลองดูคลิปฟางตุ้งกันมั่งดีกว่านะครับ ซึ่งเล่นแต่เกมเนาะไม่ดูอะไรเลย อ่ะทิ้งไปครับ ฟาง เนี่ยฟางตุ้ง มีพิมพ์นี้ใช่ไหมมีม ไม่เอาพี่ชิวาลากันโอเคเรามาลองฟังกันดีกว่านะครับ
คุณท่านคะ
อะไรวะ คือคุณท่านไม่กินนะคะ คือคุณท่านไม่กิน ท่านทำไมจะแบบ อุ้ย
ข้าวต้มร้อนๆค่ะ คุณท่านทำไมทำแบบนี้ล่ะคะหนูตั้งใจทำมาให้คุณท่านนะคะ
มันยังไม่เห็นพูดอะไรเลยไหมกูเห็นไปแล้วอ้าอยู่ได้
คุณท่าน
ฉันอยากกินอะไรที่อร่อยอร่อย เป็นคำสุดท้าย
คุณท่านอยากจะกินอะไรคะเดี๋ยวหนูทำมาให้
เอ้ย
ฉันอยากกินกวางตุ้งน้ำมันหอย
ผักกวางตุ้ง
โอ้ย
งวดเงาน้ำมันหอย
ผักบูเงา
พูดเหล่าน้ำมันหอย
น้ำมันหอย
อะไรนะพูดอะไร ผักตุ้งเหรอผักตุ้งโอ้ my god พระเจ้าช่วย
กวางตุ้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 งน้ำมันหอย
ผักกวางตุ้งตุ้ง
ไอ้มันพูดตามให้กูรู้แล้วมันพูดว่าตุ้งตุ้งอะไรนะ นี่ไปหาได้ชื่อว่ากวางตุ้งหน้าด้าน อะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกภาษาอังกฤษ
ตุ้งตุ้ง
สิงโตมาเองเลยเหรอสิงโตจีนเนี่ย ใช่ป่ะสิงโตจีนปะ
หน้าด้าน
มี bok choy ไหมคะ
อ๋อกวางตุ้งเหรอไม่มีหรอกหน้าด้าน
ฮะอะไรนะ
อ๋อไม่ใช่หน้ามันหาทั้งตลาดก็ไม่มีหรอกหน้าด้าน
แล้วฉันจะหามันได้ที่ไหนล่ะคะป้า
ไปตาม direction นี้
ว่าแล้วมันชื่อหน้าด้านเพราะมันหน้าด้านดังไง อุ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะน่ะ อุ้ยวิ่งอยากกับเดอะแฟต แล้วค่ะโอ้โห นี่มันเดอะแฟตนี่หว่าทุกคนเดอะแฟตผู้หญิงอะ
ลุง มีกวางตุ้งไหมคะ
ฮะ
ผัก bok choy ค่ะลุง
ผักบอกช้อย เปิดหน้ามั่งดิ
ก็เหยียบอยู่นั่นไงแล้ว
ใช่ก็เหยียบอยู่นั่นไงล่ะ นี่ผมนั่งด้วยนะผมนั่งดูทุกคน
ทำไมมันเล็กจังอะ
มันไม่ใช่หน้ามัน
หน้าด้าน
หน้าด้าน
ไม่ใช่
หน้าด้าน
ใช่
เดี๋ยวทุกคนมันมาได้ไงไอ้แม่ครัวกระโปรงนั่นเนี่ย มาดูกันต่อ อุ้ยดู
หน้าฝนแบบนี้มันต้องกินผักขม
ใครอะ
สายบัว
มันกลับ
ลวกลึง
มันกลับหัวด้วยอะทุกคนแล้วมันไข่อะไร เฮ้ย เอ้ยเอ้ยทำเป็นบารีบารีวู้ฮู้
ลึง
อะไรวะ
กำลังงามเลยกินอร่อยด้วย
แต่คุณท่านอยากกินกวางตุ้ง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  หนูจะไม่ยอมหนูก็ลุงจะทำกวางตุ้งให้หนู
เอาละ ลุงจะทำให้
จริงนะลุง
แต่ว่าลุงไม่อยากให้หนูได้รู้ได้เห็นอะไร
ได้ค่ะลุง
ตา โอ้ยไม่ตกใจ เฮ้ยแต่ว่ามันเข้าด้วยเพลงเนี้ย มันไม่เน้นตลกเลยมันไม่ค่อยตลกเลย ตื้อเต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 อ ผมไม่ค่อยตลกยากนะไอ้ดูอะไรเนี่ย
อ่ะเสร็จแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ยังไม่เห็นมึงมีหูกับจมูกเลยเมื่อกี้มึงมีแค่ตาไม่ใช่หรอ ผางตั้ง
กวางตุ้ง
ตรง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 ต้องโยนทำไม มึงไม่ได้เงินโอ้กูอยากรู้ว่ามึงโยนทำไมมึงไม่ได้เงิน เหมือนมึงงนแล้วมึง มุกมันขาดเว้ย คือมีมนี้แม่งไม่ค่อยมีเหี้ยอะไรเลยมีแค่อ้า อ้า โอ้โห กูแนวหัวเลย ลองต้อง reverse ได้ลอง reverse ดิ สนุกแค่ไหน เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ พูดอะไรวะ โอ้โห ไอเดีย คือยังมีอยู่อ่ะ คือแบบเอากลับไปกินก่อนแล้วก็ไม่กินแล้ว มันจะ เอ้ยมันตลกอะไร อะไรวะโอ้อาอูคืออะไรก็ไม่รู้นะ แม่งเลย ฮะพี่อะไร รีเวิร์สครับเพลงมันก็เหมือนเดิมนั่นแหละ แล้วก็กลับมาที่เดิม ใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจับมาครับ เอาใส่คืนก็ใส่คืน
เอาไปเดินเร็วผมไม่เอาอะไรเห็นนะนั่นคือ
อะไรวะ ได้คลิปเต็มนะครับชื่อว่ากวางตุ้งรีเวิร์สนะครับ เอาแล้วนี่ คืออะไรวะ โอ้ เฮ้ย เมื่อก่อนนะเคยดูแม่งตลกเว้ยแม่งไม่ตลกเลยอะ เออย้ายไปเถอะ เฮ้ยอันนี้น่าจะอันนี้ช่องอะไรช่องอะไรเนี่ย ช่องนี้นะ
ใหม่คาติดอกลาสโอช็อกโกแลตนัว
ผมถูกใจอ่ะผมเคยดูอยู่อ่ะทุกคนมาดูกัน
ดาร์กช็อกโกแลตเต็มคำจากอิตาลีในไอศกรีมรสดาร์กช็อก
ว่ามันตลกจริงไหม ตลกไหมล่ะทุกคนผมดูถึงนี่แล้วเหรอผมต้องไปดู ที่เก่าแล้ว ทุกคน
นายท่านคะข้าวต้มร้อนๆค่ะ ฉันไม่กินหรอก ทำไมทำแบบนั้นนะคะนายท่าน หนูตั้งใจทำมาให้คุณท่านนะคะ
อันนี้คลิปภาษาอะไรวะ
ฉันอยากกินอะไรที่มันอร่อยอร่อยเป็นครั้งสุดท้าย
คุณท่านอยากจะกินอะไรนะคะเดี๋ยวหนูทำมาให้
อยากกินขี้
ฉันอยากกินกวางตุ้งน้ำมันหอย
ทุย โอ้ย
หากกวางตุ้ง
บอกฉอย
เวิร์กพอยต์ บอกชอยกวางตุ้ง
อะไรวะ ไหวเนี่ย
ให้
ฉันอยากกินกวางตุ้งน้ำมันหอย
หากกวางตุ้งเวิร์กพอยต์
บอกว่า
บอกชอยกวางตุ้งบอกชอยกวางตุ้ง กวางตุ้งบอกชอยกวางตุ้ง
เฮ้ยเดี๋ยวมึงยังไม่เจอตลาดเลยนะ อุ้ยคือมันประจอเลยเหรอ อุ้ย
บอกชอย
บอกชอยุ
กวางต้ง
ถ้าตลาดก็ไม่มีหรอกนะเด้อเบบี้ เออไอเนี่ยพี่เน้นเอาหา คุยออกกล้องแป๊บ เฮ้ยทุกคน อุ้ยมึงว่ายน้ำแล้ว
ลุง มีบล็อกช้อยไหมคะ
ฮะ
ฮะ
กวางตุ้งอะค่ะ
ก็เหยียบอยู่นั่นไงแล้ว
เชย
ทำไมมันเล็กจังอะ
มันไม่ใช่หน้ามัน
หน้าด้าน
หน้าด้าน
นี่มึงด่ากูเหรอ
กวางตุ้งเอากวางตุ้งออกมาให้หนูสักที ลุงหน้าด้านไอ้หน้าหนัง ไอ้หน้าบวกไอ้หน้าเฮ้ยไม่รู้จะด่าลุงยังไงดีไอ้ลุงโง่ไม่ยอมเอากวางตุ้งให้หนู
หน้าฝนแบบเนี้ยมันต้องกินผักขม
ลุง
สายบัว
ไหนวะ
ตำลึง กำลังงามเลยกินอร่อยด้วย แล้วก็เรือดำน้ำข้างล่าง
โอ้ยเรือดำน้ำ
แต่คุณท่านอยากกินกวางตุ้ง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 
กวางตุ้งกวางตุ้งกวางตุ้ง
ทำไมเจ๊
กวางตุ้ง
กวางตุ้ง
คุณท่านอยากกินกวางตุ้งกวางตุ้ง กวางตุ้ง
ตายพอดี
กวางตุ้งกวางตุ้ง
ใจเย็น
กวางตุ้ง
โอ้โห
กวางตุ้ง
โอ้โห โอ้โห
หนูจะไม่ลุกก่อนลุงจะนั่งกวางตุ้งให้หนูอ่ะหนูจะไม่ลุกอ่ะหนูจะไม่ลุก
กล้องอยู่ทางนี้ครับ
โอ้ยโดนบังคับแบบนี้แล้วทำให้ก็ได้ เอาละเดี๋ยวลุงจะทำให้
จริงนะลุง
ลุงจะทำให้แต่ว่าลุงไม่อยากให้หนูได้รู้ได้เห็น
ได้ค่ะลุง
มันเอาอะไรมาเป็นตาวะ
ยังไงลุงก็คงจะต้องขอวิกใส่
วิกเหรอลุง
ได้
มึงฉี่เหรอน่ะ แถวนี้มันจะมีได้ไงทุกคน ไม่เห็นมีอะไรเลยทุกคน
น้ำมัน น้ำมันกวางตุ้งผัดน้ำมัน อ๋อ กวางตุ้งผัดน้ำมัน
โอ้ยดีเซล เอ้ยไม่ใช่ดีเซล น้ำมันน้ำมันคนละมันแล้วทุกคน อุ้ยเฮียไม่มีเบียร์ คืออะไร หมูเรียก
ผักนอกฤดูแม้จะดูสวย แต่เสี่ยงมีสารเคมีที่อันตราย
มันตายเพราะน้ำมันไม่หรอ
ปลอดภัยกว่าแค่หันมากินผักให้ตรงตามฤดูกาล ผลักดันให้ผักนำ
ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม
บอกชอยกวางตุ้งบอกชอยกวางตุ้งกวางตุ้ง
ก็ประมาณนี้แหละฟังตุ้งบล็อกช้อน
Lazada แอปสารพัดนึกโหลดเลย
นะครับผม
อะไรก็มี
พอใครสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด
ชอบเฟรนไฟมี
subscribe กดแชร์แล้วอย่าลืมโอ๊ย กดดิ่งให้ด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์นะนี่ที่ช่องผมชื่อว่าช่อง MMRTV คุณเข้าไปที่ช่องใช่ไหม เข้าไปที่ช่อง แล้วคุณก็แค่กดไลค์
ได้ตัวใหม่ครับคุณ
คุณแค่กดไลค์ เพียงแค่นั้นคุณก็จะได้รับชมคลิปผม ตลอด เฮ้ยคิดชารู้กูยังไม่ได้ลงอีกเหรอ ผมกำลังลงคิดสรู้อยู่นะ นี่ ก็นะครับ ก็ขยายหน้าหน่อยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกด ไลค์ ไคไงวะไค ครับไคครับไคอะครับไคอะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปก็สวัสดีครับ 11 โมงแล้วนะครับ ก็ บ๊ายบาย กาบกาบน้องเกิดอาบน้ำในคลอง แต่ก็จอกเลบอกว่าในคลองมีหอยปูปลา กาบกาบกาบ กาบอะไรวะกาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองตาก็แจ้งรอมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา กาบกาบกาบ กาบกาบกาบ ปิดคลิปเลย เลยสัตว์ ปิดไม่ได้ บาย